ครับวันนี้มาเจอกับผมวงอยากแก้ปวดดีเจจระเข้รับผมก็กด ไลค์เกลียดผมก็กดแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe ของ เอส ซี นั้นมีค่าสำหรับผมเสมอดูป่าดีเจจระเข้นะคะ เอาที่สบายใจนะวันนี้เราจะมาโปรโมทเพจให้กับเพื่อนนะฮะ เพื่อนลองบอกชื่อเพจของเพื่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่า ผมตาต้าคลีนแอนด์เคลียร์ครับ รับทำความสะอาด
ครับ
ครับผม ตัดหญ้า จัดสวน
ครับ
ซักโซฟา เก้าอี้ที่นอน
ครับ
ครับ พรม ครับ แล้วก็ย้ายต้นไม้ เนี่ยครับโลโก้ โลโก้ก็จะเป็นแบบนี้
โลโก้โลโก้ไหนครับดู
โลโก้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
เบอร์โทรก็ตามเนี่ยครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า สาม หก สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง ครับ
ครับผม
สนใจทำความสะอาดมีทั้งผู้หญิงผู้ชายให้เลือกครับ
มีทั้งผู้หญิงผู้ชายเลือก
ครับ เลือกใช้บริการ ได้ตามสะดวกครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้ครับต้าต้าทำเสื้อให้ผมด้วยครับ
ครับ เสื้อสวย เสื้อสวยเสื้อสวย
เสื้อสวยครับผมครับเสื้อ นะครับเป็นเสื้อเป็นชื่อเพจผมนี่แหละ
<laughs>
นะครับผม ก็ฝากช่อเขาด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพจเขาด้วยนะครับผม แล้วนะฮะวันนี้ผมก็จะเดินทางไป จอบตองนะครับถ้าคนไหนเจอผมก็ถ่ายรูปกับผมได้นะฮะผมไม่ยิงนะ แต่ถ้าไม่สะดวกถ่ายก็ไม่เป็นไรถ้าสะดวกถ่ายก็ตามสบายนะครับเอาที่สบายใจ นะ บ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
<chuckles>